อันนี้คืออะไรน้ำตาใช่ป่ะ
ใช่ เร็วเร็ว
ห้า
ห้า
ร้องไปแล้ว
ไม่มีน้ำตาไม่มีเหรอชื่อเพลง
ไอ้เชี่ย
เป็นชื่อเพลงเดียว
นับดิ
ห้า สี่ สาม สอง
ตั้มมีป่ะมีป่ะ
ผมมีอีก
อ่ะจัด
หมด ความหวัง
เขาร้องไปแล้ว
แต่ผมชนะแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ก่อน
ต้องไม่ได้ก่อนต้องไม่ได้ก่อน
ห้า
ยังยังได้ก่อน
เด็กพี่โดม
มาเธอได้ที่บอกไม่ได้ ไม่ได้ที่บอกก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินไหม
ขอบคุณนะ
ผมชนะผมชนะแล้ว กองอ่ะ
นี่แหละ
กอง
ต่อเพลงกันยอดครับ
เอาใหม่บ้า